รวยจ้าโอ้โอ้โอ้ รวยจ้า
มีตังเมโอ้รวย
รวยจ้า
เตอร์วิเตอร์ดักบ้า
โหเกิดโคตรเฮี้ยเลย เปิดเกิดเมืองล่างเลยอะ
ที่เกิดสะพาน
อี สองเลยอะ โอกาสรอดชำน้อยมากอะเจ๊ คนอย่างเยอะ
โอ้กระตุกกด รอมันถึงกระตุกแล้วแล้วค่อยเดิน
เคมฆ่าไปคนหนึ่งแล้ว คือผีมันเยอะมากอะ อ๋อ อ๋อ คือไม่เข้าใจ Battle Royale มันชอบมีไอ้นี่ drop ไว้ไอ้ map ครูไอ้แม็กครูเกอร์แต่ไม่มีปืนให้เก็บ
ใช่แต่ก่อนมี โหลมาหาหน่อยดิไอ้เหี้ยเล่นกูทำไมเนี่ย เล่นกูทำไมเนี่ยไอ้สัตว์เล่นกูทำไม
เขินนะเจ๊ มาพูดอย่างเงี้ยมาบอกให้มาหาหน่อยอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs>
ไอ้นี่นี่ เฮ้ยช่วยด้วยมันเล็ง
ผมอยู่ไกลดิตรงตรงนี้มีคนอยู่ประมาณสองสามคนนะเจ๊รอก่อน
มันเล็งมาดิดีมันไม่ยิง
ผมให้พวกมันฟาร์มให้อิ่มก่อนแล้วผมค่อยดักยิงทีเดียว
มันเล็งมาจริงๆด้วย
เล็งมาทางเจ๊อะนะ
เออสองตัวเลยเล็งมาทางนี้คนเดียวอ่ะ
มันเล่นด้วยกันเหรอ
เปล่าเปล่าอีกคนอยู่ตรงรถรถโอ๊ยเอ็มพีไอ้เท้าตีนโอ๊ยจะตายไอ้เหี้ยจะตาย
<laughs>
เดินตามสิ เหี้ย เหี้ยแล้ว
โอ้ผมคงไปหาเจไม่ได้เพราะ safe zone อยู่ตรงนี้เจต้องมาหาผมละ
จะไปเลยข้างล่างเลยเหรอ
ใช่ตรงเครื่องบินอะ ผมก็ดันไปตรงไหนไม่ได้เหมือนกันมีแต่คนแถวเนี้ย
ลองเสี่ยงด้วย
นะเล่นอย่างนี้ต้องเสี่ยงมาเล่นกลัวๆจะไปสนุกอะไร คือ
เหี้ยให้กูได้
ผมจะบอกอะไรให้เว้ยตายอ่ะสรุปเจ๊
เปล่าเปล่าไม่ตายไม่ตาย
คือบอกให้นะตามเราเนี่ยมารับเป็นในประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบนี้ต่อให้เราเป็นสามร้อยสี่ร้อยตามเราแต่คนชอบไปว่าเป็นห้าสิบสี่สิบแล้วก็เยอะจริงเลย เพราะเราได้สี่สิบสี่สิบนะ ผมไม่เลย ตอนไหน
My God
มีตัวอยู่ตรงผมด้วย ตอนไหน ผมอยากเลย ไอ้เหี้ยนี่ยิงใครอยู่นั่นวะ กูหามึงก่อนมึงยิงใครแล้วมึงยิงมาจากไหน ไม่หรอกถ้าโน้ตบุ๊กเล่นดีๆ ตายแล้วเหรอวะ อ๋อเจอแล้วกูอ้อมหลังมึง ถ้าโน้ตบุ๊กสเปคดีๆก็ก็ก็ไม่แหลกหรอก กูอ้อมหลังมึง
เป็นไงบ้างแฮม
ยังอยู่ดีกินดีเจ๊ เจอมอซินละ
โอ้ยเจอคนอีกแล้วมันเห็นพี่แล้ว หมอบแล้วพี่ต้องอ้อม อ้อมทันเอาทันอยู่เว้ย
มึงอ้อมไปฝั่งโน้นใช่ไหมกูก็กลับไปฝั่งโน้นไปยิงมึง อีที่ตรงนี้แล้วผมสามารถขึ้นยังไงได้ถ้าผมขึ้นได้นะบอกเลยว่าอย่างแจ่ม ขึ้นไม่ได้วะ เมื่อกี้แม่งไม่น่ายิงพลาดเลยวะ โง่เองอะ มันแอบตรงไหนแล้ววะอ๋อมันแอบอยู่ตรงนู้น เรื่องของมึงฮะกูไม่ฆ่ามึงก็ได้ ถ้าฆ่ามึงต้องลำบากขนาดนั้นอะ เราอ้อมไปหาของแล้วไอ้พวกตรงนั้นน่าจะ ออกไปหมดแล้วนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ต้อมเป็นไงบ้างเอ้ยแชมป์เป็นไงบ้าง
ยังอยู่ดีกินดีเจ๊
เฮ้ยเรียกชื่อผิดตลอดเลยกู
ไอสัตว์กูเจอคน อะไรเล่นอะไรมึงเล่นอะไร
โหพี่ผ่านตรงนี้ไม่ได้หรอตอมไอ้แชมป์
ฆ่าได้อีกหนึ่งตัวละ
เดโด พีไนตี้นี่หว่า
บอกเลยเจ๊ผมมันไม่ได้มาเล่นๆ
อียะ
อ๋อต้องไปถึงโรงพยาบาลนะโคตรเกลียดเลยไป เออเข้าโรงพยาบาลผมโรงพยาบาลเออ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 เจ๊เหรอ แล้วก็ไอ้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 อ๋อไม่ได้โอเค ไปไป โอ้มีแบบทำไปใส่ อะไรนะ บวกบวกบวกสองห้าเออ เอาไปไปโอเคติดติดติดนะ เอาไป
โวยเอ้ยมันเอาว่ะ
เสียงใกล้ๆนี้มอซินอะนะ
เออ
ตรงไหนเจ๊ไปช่วยได้นะ
พี่ออกมาได้เหรอ ทางนั้นโล่งอ่ะวิ่งไปดิ พี่อ้อมไกลละ วิ่งไปทางขึ้นเขาไม่ได้ละวิ่งอ้อมไกล อู้เจ็บอู้เจ็บเจ็บ
เนี่ยเนี่ยที่มันยิงอยู่ใช่ไหม
เออเออ
มันยิงมาจากไหนบนสะพานเหรอ
ไม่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 ข้างล่าง อือปั๊มดีเอ็กละ ไม่มียาละต้องปั๊ม
ให้ผมดันไปช่วยไหม
อยู่ถ้าดันมาได้ก็ดันนะมันมีตัวเดียว ที่มียาแล้วหมดละต้องวิ่งหนีอย่างเดียว
มันอยู่มันอยู่ประมาณบล็อกบล็อกเท่าไหร่เจ๊
มันอยู่บล็อกไหนวะก็ประมาณห้าห้าห้าเฮด อยู่ใกล้ๆกับฝั่งเอเหรอ ใกล้ๆกับ
บนเขาเลยเหรอ
ไม่ไม่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเป็นเขาเลยข้างล่างเลยข้างล่างเลย
โอ้ดันไกลเหมือนกันนะน่าเดี๋ยวดันไป
นะ
ผมเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ตรงไหนวะ
อยู่บนเนินเขาอะเนี่ย
เออพี่โดดอยู่เนี่ยโดด
ใช่ไหมใช่ไหม
เออโดดอยู่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันอยู่ตรงข้างล่างตรงต้นไม้
เอานั่นเจ๊เหรอ
เนี่ยข้างล่างเนี่ยเออนี่อยู่นู่นเนี่ยอยู่ในตึกนี่นู่นเนาะ
ที่กระโดดกระโดด อ๋อมันอยู่ในตึก
เออไปละ ไปแล้วไปก่อน ยาเหลืออันเดียวแบนเดดไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วผมจะดันไปช่วยเจ๊ยังไงมันอยู่บนตึกเนี่ยเจ๊มองด้านขวาเจอผมเลย
อ๋อเห็นละ
ดันดันมาหาผมเลยก็ได้ช่างมัน
อ่า แม่อาหารก็ไม่มีมีแต่แม็กเนี่ย
เนี่ยมาเอายาให้ผมมาเอายาให้ผม ผมพอมียาอยู่นิดนิดหน่อยนิดหน่อย
แม่งยิงสามนัด
เก็บเก็บเจ๊ขอแม็กหน่อยขอแม็กหน่อย
แม็กเหรอ
ใช่
มันขึ้นเขาแล้วเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มอเตอร์ยิงแม่งไอ้เหี้ยเอาคืน
ปล่อยแม่งเหอะเปลืองกระสุนเจ๊
โดนค่ะ พอหมด
เรารอหมอกอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้ เราค่อยเล่นขอบหมอกเอา เฮ้ยอ๋อ
ไปไหนแล้วเนี่ย
วิ่งหาผีติโอ้โอ้เจอยิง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 
เดี๋ยวเพิ่งตายเพิ่งตายพี่แล้ว
อยู่ตรงไหนเจ๊
ในในในบ้านฟาร์ม
เห็นแล้วในบ้านฟาร์มตัวหนึ่ง
เห็นไหมล่ะตัวแดงๆเลย
เออ
ย่อมหลัง
เดี๋ยวผมรอให้
ตายตายตาย
เยี่ยมเจ๊ โอ้ยของบาน surprise motherfucker เก็บเลยเจ๊ อุ้ยมี custom ว่ะ ไอ เอ็ม ไอว่ะ
ยาไปไหนวะ เก็บเลย ของพอแล้วเอาคัสตอมมาเดียวพอ
อ๋อไม่ใช่วะ เฮ้ย airdrop แถวนี้เหรอ
ข้างหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเราวิ่งไปเอา airdrop ได้เจ๊
บนขวาบนขวาบนขวา เห็นไหมเขาอะ
ช่างมันช่างมันเราได้เราได้เราใกล้กว่า
ใกล้ๆยังไม่ลงแล้ว ยังไม่ลงยังไม่ลง เฮ้ยมันเอาไว้มันเอาไว้มึงโดนเคาะแน่ เฮ้ยมันเอามันเอามันลงมันบืดออกมาไม่เห็นเหรอ
ก็เดี๋ยวก็รู้ว่ากูหรือมึง เฮ้ยมันหายไปแล้วอะ
อยู่ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
พุ่มไหนพุ่มไหน
พุ่มขวาพุ่มพุ่มเห็นปะ
โอ้ยเราถึงก่อนเราถึงก่อนเจ๊คุมให้หน่อยนะ
เออ
ตาย
ตายสวย ต้องยิงไล่ต้องยิงไล่เก็บไปเก็บ อะไรยิงมาวะเอ้ยโดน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 นะยิงมาหน้าไม้
เจ๊ไป
ฝั่งข้างหน้า ฝั่งข้างหน้ายิงมา
ตรงไหนเจ๊
ไม่รู้มันยิงมา ยิงใส่พี่มา
ข้างหน้าเราเหรอ
เออมันยิงใส่หัวพี่โดนนมปึ๊กก็เจ็บเลยอึด
มียาไหมไหมเจ๊มาเอายา
มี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 อยู่พอพอพอ เก็บยาไปเลย
ไม่เห็นเลยว่ะผมไม่เห็นเลยว่ะ
พี่วิ่งนะเอ็งดูนะ
ไม่
ให้ยิงใส่หัวกึกเลยอ่ะก็เจ็บอ่ะ
ไม่ได้นี่ว่ะเจ๊ ไม่ได้ เอส วี ดี ว่ะ
ไม่เอา
มันมียาไหมเก็บไปเลย
เนี่ยเก็บแล้ว
มีสกาด้วย เออเนี่ยมันยิงมันยิงเนี่ยมันยิงเนี่ย
เนี่ย เก็บคาต้อมมาเก็บแล้วอ๋อใส่ใส่ชุด
มันอยู่ไหนไวะไอ้สัตว์ ไปไปเราดันไปเถอะช่างแม่ง เราจะเอาไงเราจะหาที่แคมป์หรือว่าเราจะ
ไปเลยก็ได้
แต่ยังเหลือคนเยอะอยู่นะเจ๊
อืมเราดักข้างหลังเขาก็ได้เอาแม่งข้างหลังเนี่ยจัดแม่ง
เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งมาถ้ามันอยู่แถวเนี้ย
เออจัดแม่งเลยรอวิ่งมาไง
อยู่ไหนเจอเจอแล้วเหรอ
ตอน ไม่รู้ตะหมอกบิดมา ไม่ทางซ้ายเปล่าเดี๋ยวพี่ไปซ้าย
อืมผมดูแถวนี้ให้ มั่นใจใช่ไหมว่ามันมาจากทางนี้
ใช่ไม่ทางนั้นเลย ไม่ก็ซ้ายอ่ะพี่ดูซ้ายก่อนเพราะมันมีโขดหินไง พี่ไม่ค่อยแน่ใจ
เอา ไอ เอ็ม ไอ ไปใช้ไหมเจ๊
ไม่ไม่ไม่บอกแล้วว่าไอไอไม่ดี
ใครแม่งไปเราใกล้หมอกกว่าอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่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 ตรงหน้านี่ตรงหน้านี่ นี่เดี๋ยวมันต้องมาคือมึงไปไหนไม่ได้มันต้องมาเจอยังเห็นยังเจ๊
อะไรนะ
นั่นอะ โอ้ยเฮียมันยิงว่ะไม่ใช่ตรงนั้นว่ะมีอีกตรงนึง
ไม่ได้ ซ้ายในเมืองนี่แหละ ซ้ายในเมืองซ้ายในเมือง
ช่างมันเราดักไอ้ตัวข้างหน้าก่อน เนี่ยเพราะว่าต่อจาก ต้นไม้อีกสองต้นมันก็ไม่มีที่แอบแล้ว
อือ
ยังไงลูกกระสุนมันก็ต้องมีวันหมดเจ๊
อืมโมสันจะหมดแล้วเงียบแล้ว
เดี๋ยวผมไปตรง airdrop นะ ดักมัน
เอาเหรอ
หรือว่าเราจะรอดักตรงนี้พอ
รอหลักเนี่ยไงเดี๋ยวมาเข้าเมือง
เราไม่เสี่ยงใช่ไหม
เสี่ยงไม่เสี่ยงถ้าเราถ้าหมอกมาพวกเราวิ่ง
เนี่ยเนี่ยมันมาแล้ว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 
มันมีเฮฟวี่ด้วย
มันเจ็บมันเจ็บมาก เดี๋ยวหมอกก็บีบ มันอยู่ได้ไม่นานหรอกเจ๊
ทางซ้ายของ airdrop อืมก็แบบตอนนี้อยู่หลังเนินนี่ กูยังเจ็บเลย
ใจเย็นเจ๊ใจเย็นให้มันวิ่งมา เรารอเราอย่าไปวัดกับมันตอนนี้เราได้เปรียบ มันอยู่ตรงหินแล้วนะ
เจ้าพี่ตายปะ
แปลแปลเฮฟวี่
เพาะเนินหน่อยมันอยู่ตรงเนินเนี่ยเปล่าซ้ายมือเนี่ย
เนินไหน เนินไหนเจ๊
ซ้ายมือเนี่ย
ใช่เหรอ อืมแต่ไหนอีกบนเขา
เขาเขา มันมีแต่แม็ก เอฟ วี ดี ว่ะแต่มันไม่มี เอฟ วี ดี ให้
ได้เก็บยาอะไรมาไหม ไปเราไปดีกว่า เอาให้พ้นขอบหมอก
ซ้ายมือเห็นแล้ว
ไอ เอส วี ดี อะนะ
นี่ไงใช่ไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ให้ให้มันยิงไปเราอย่าไปยิงนะเจเดี๋ยวเปิดจุด
แค่จะไปตุ๋ยไหม เรามายืนดูกัน
ต้องมีตัวไหนตายสักตัวเจแล้วเราค่อยไปเก็บตัวนั้น
ใช่ ห้องขวาวิดีได้ เฮ้ยไปไป มันมีคน
เฮ้ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงคนหินปะ
ใช่ใช่ใช่
ปะดันไป
เอ้ยเอวีเออตายแล้วเอวีดีเอวีดีตาย
เอส วีดีตายแล้วแล้วก็มีตัวที่มันยิง เอส วี ดี อยู่ตรงเขาตรงเอ้ยอยู่ตรงหินตรงนี้นะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วลองมาเก็บวิดี มันต้องขึ้นไปเก็บหรือเปล่าหรือไม่ขึ้น
ไม่แน่
ขึ้นไปขวา
ขวามีเหรอ
ไม่รู้พี่พี่พี่ดักขวา
ได้ได้ผมขึ้นทางนี้แล้วขึ้นไปก็ต้องเจอเลยแหละ
ครับ
ไม่เจอว่ะ มันวิ่งไปไหนวะเฮ้ย ตาย
เออ ใช่ตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ตัวนี้แหละ
เฮ้ยมียามีอะไรด้วย
เออเดี๋ยวผมคุมให้ไปเก็บไปเก็บเจ๊ผมยิง เอส วี ดี ไม่ได้มีในมีใน เขาเรียกอะไรอะในเครื่องบินตัวหนึ่ง เจ๊เก็บไปผมยิง เอส วี ดี ไม่แม่น
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เจ๊มีแม็กด้วยนี่ได้เก็บแม็กมาปะ
เก็บเก็บเก็บ บอกมา
อืมเข้าหมอกเข้าหมอก ระวังนะในในเครื่องบินมีตัวหนึ่งนะ คือเราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องกลัว เอส วี ดี แล้วอยู่ที่เรา เราก็ขอบหมอกเจ๊เราไม่ต้องกังวลข้างหลังเลย
อาหารก็ไม่มี พี่มีเม็ดคิดอยู่อันเดียวแล้วก็
เรา เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าต้นไม้เนี่ยต้นไม้นี่นะ รวมเราก็เหลือแค่สาม เนี่ยบนเครื่องบินเนี่ยมีตัวหนึ่งแน่นอน แต่ไม่รู้มันไปอย่างนะ
นู่นไกลๆตรงนึง เช็คเช็คเช็คล่องด้วยนะ มันชอบนอนหมอบ
อื้อหือหมอกอีกแล้ว
หูแรงสัตว์ วางเครื่องบิน
คุมมันคนละฝั่งเจ๊
เดินเด่ๆตรงนี้
โหดว่ะ
เจยรู้จุด ต้นไม้ต้นนั้นน่ะใช่ไหมเห็นไหมต้นต้นต้นเด่ต้นเดียวอ่ะ ต้นนั้นแหละ
ต้น safe zone อะนะ
เออต้นนั้นแหละ
ต้นที่ผมยิงตรงเนี้ยนะ
อืมต้นนั้นแหละต้นตรงตรงนั้นแหละ ด้านขวาหรือจะไปไหน
ดันเข้าใต้ใต้เครื่องไหม หรือว่าไง
ถ้าหมอกมาก็ตายนะ ต้องดันไปที่ยี่สิบห้าเมตร แล้วปะรอหมอกอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเราหมอกก่อนเราหมอกก่อนเจ๊
ไป ที่ตรงตรงนี้มี
ตรงไหนตรงไหน
หน้าพี่เลย
มันอยู่นอกหมอกใช่ไหม
แตก
โอเค ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอะไรนะ
ในเครื่องบินตัวหนึ่ง
โหมันเข้าลงแล้วอ่ะ สวยเอ็ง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 ต้องวิ่งไปอ่ะ เพราะว่ามันเข้าไปตรงรถนั้นแล้วอ่ะ
เหลือสี่คนมันอยู่ตรงรถไหน
รถรถนั่นแหละรถรถน่ะรถไอ้เหี้ยน่ะ
เราตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีเอ็นดีว่ะ เหลือตัวหนึ่ง ตาย
ตาย เฮ้ยอ้าวเหลือเราอีกว่ะ
เราสองคนเราเราจะเอากันยังไงดีเจ๊
เอาไงใครที่หนึ่ง ฮะขอที่หนึ่งดิ
ได้
พี่ตักเก็บแผ่น
เราเป็นสุภาพบุรุษนะครับเราก็ต้องให้ผู้หญิง เราต้องให้เพื่อนผู้หญิงนะครับเดี๋ยวมาไล่อ่านคอมเมนต์นั้นก่อนนะครับ แป๊บนึงนะ